สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆครับ save transition ของเราจากที่เราเคยทำ transition ไปแล้วเนี่ยในคลิปที่ 1 คลิปที่2เนี่ยเราจะ save transition ของเราออกมาเป็น preset ครับเพื่อที่เราจะเอา preset ของเราเนี่ยไปใช้ในข้อความคำอื่น หรือในโปรเจกต์อื่นๆเนี่ยเราจะเอาไปใช้ได้อย่างง่ายดายนะครับก็คือเราแค่ลากวางลากวางอย่างเดียวเลยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าคลิปของเพื่อนๆเนี่ยต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับโดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะทำยังไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะต้องมีประโยชน์กับเพื่อนๆในวงกว้างมากๆนะครับในการทำข้อความในคลิปของเรานะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นมีใครมาสอนในสิ่งที่ผมกำลังจะสอนในคลิปนี้เลยนะผมว่าเพื่อนๆไปหาดูจากที่ไหนก็ไม่น่าจะมีนะที่ผมกำลังจะสอนในคลิปนี้นะเพราะว่าผมบอกทั้งหมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เพื่อนๆจะต้องรู้เนี่ยว่าทำอะไรไปแล้วเป็นยังไงเกิดอะไรทำอะไรแล้วเป็นยังไงเนี่ยผมบอกลงไปหมดในทุกอย่างทุกขั้นตอนนะแล้วก็ในคลิปนี้ด้วยนะครับที่ผมกำลังจะทำเนี่ยก่อนที่ผมจะสอนเพื่อนๆทำเป็น preset นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำลูกเล่นลูกเล่นหนึ่งนะครับซึ่งลูกเล่นที่ผมจะทำเนี่ยผมก็เคยทำคลิปสอนแยกต่างหากไปแล้วนะแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำลูกเล่นนี้ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะ save เป็น preset ให้หมดแล้วเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการใส่ข้อความเนี่ยใส่ยังไงให้ง่ายนะแล้วก็ใส่พร้อมลูกเล่นยังไงอะไรยังไงนะก็ไปดูที่ลูกเล่นที่ผมจะทำนะลูกเล่นที่ผมจะทำก็คือจะทำให้ข้อความมันลอยๆอ่ะซึ่งผมก็เคยทำคลิปแยกต่างหากไปแล้วนะแต่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำลอยๆแบบหลายจังหวะแล้ว save เป็น preset ไว้ใช้งานในครั้งต่อไปนะก็มาทำข้อความลอยๆก่อนแล้วกันนะครับข้อความลอยๆก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆสร้างข้อความขึ้นมาก่อนอันนึงนะก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นข้อความนี้นะสร้างเสร็จเพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องจัดรูปแบบอะไรมากมายนะแต่ก็คือให้มันกึ่งกลางไว้นะให้มันกึ่งกลางไว้อย่างนี้นะก็คือให้เพื่อนๆมาที่แท็บกราฟิกเนี่ยสร้างข้อความนะแล้วก็มาที่ edit เนี่ยกดให้มันกึ่งกลางตรงนี้นะให้มันกึ่งกลางนะครับอันนี้จำเป็นนะแล้วก็กลับมาที่ workspace เดิมก็ได้นะแล้วก็เปลี่ยนเป็น selection tool ตรงนี้นะก็เดี๋ยวไอความลอยๆของมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้มันมีสัก4จังหวะ4จังหวะหมายถึงว่า4แบบแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำสัก4แบบแล้วให้เพื่อนๆ save เป็น preset 4แบบไปเลยแล้วเวลาเพื่อนๆจะใช้เนี่ยเพื่อนๆก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งมาใช้ก็ได้นะว่าเราอยากจะใช้ความเร็วระดับไหนแต่ 1x เนี่ยที่ผมเขียน 1x เนี่ยผมก็อาจจะทำให้มันช้าหน่อยอาจจะค่อยๆลอยแบบสวยงามรายการผู้หญิงรายการน่ารักน่ารักเงี้ยก็อาจจะลอยลอยแบบลอยสวยๆอะไรอย่างงี้นะก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาทำตามผมแล้วกันนะก็ไอ้ก้อนเนี้ยเพื่อนๆทำสัก5วิหรือ10วิไว้ก็ได้นะก้อนนี้นะก้อนข้อความเนี่ยวิธีการไปที่5วินะเพื่อนๆกดตามผมนะเพื่อนๆกดเลือกไฮไลท์มันออกจากตัวนี้ก่อนนะถ้าเกิดเลือกตัวนี้อยู่เนี่ยกดออกก่อนนะแล้วเส้น playhead ไว้ที่เฟรมแรกนะแล้วเพื่อนๆกดบวกที่คีย์บอร์ดนะครับ 5.0.0 พิมพ์อย่างนี้นะแล้ว enter ตอนนี้ก็มาที่5วิแล้วเพื่อนๆอาจจะทำที่5วิหรือ10วิก็ได้แต่เดี๋ยวผมทำที่10วิไว้ก็ได้คือเราจะทำ keyframe ให้มันเนี่ย5วิแต่ถ้าเกิดข้อความของเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าน่าจะมียาวกว่า5วิเพื่อนๆก็ทำเผื่อไป10วิ20วิไว้เลยก็ได้นะ ทำเผื่อไว้ไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าข้อความเราเนี่ยไม่มีหรอกที่จะขึ้นถึง 5 วิก็ทำแค่ 5 วิไว้ก็พอแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมจะทำไว้ 10 วิ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะมา 10 วิก็ได้ เอาไว้ที่เฟรมแรกกดบวก 10.0.0 อย่างนี้นะ แล้ว enter ตอนนี้ 10 วิเพื่อนๆก็ลากตรงนี้มาที่เส้น playhead มันก็จะ 10 วิพอดีก้อนนี้ 10 วินะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่เฟรมแรกนะครับ มาที่เฟรมแรก ผมบอกไว้เลยนะ คลิปนี้ข้อมูลอัดแน่นมากๆนะ อัดแน่นจริงๆข้อมูล ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนี้เนี่ย ผมว่าเทพในการใส่ข้อความแน่นอนนะ คลิปอย่างนี้หาดูกันไม่ได้ง่ายๆนะครับ ก็หลายๆคนเขาอาจจะไม่ได้มาสอนละเอียดละเอียดแบบที่ผมทำนะ ก็มาที่เฟรมแรกนะครับ แล้วก็มาที่ position นะครับ กด toggle animation ของ position ไปเลยนะ กด toggle animation ไปที่เฟรมแรกแล้วนะ ให้เพื่อนๆกดที่ vector motion กดคำนี้นะ แล้วก็เมาส์มาที่แถบ preview ตรงนี้นะ จิ้มมันไปเลย จิ้มมันไปตรงข้อความเนี่ย แต่อย่าให้ข้อความเราเลื่อนนะ อันนี้จะทำรอยแบบนุ่มๆนะ ให้เพื่อนๆนะครับ เอานิ้วก้อยเนี่ยไว้ที่ shift นะครับ แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยไว้ที่ปุ่มลูกศรขวามือนะ กด shift ค้างแล้วลูกศรขวามือ 4 ทีนะ ก็คือมันจะไปทีละ 5 เฟรมนะ 1 ทีเนี่ย แต่เรากด 4 ทีมันก็จะไปที่ 20 เฟรม ผมจะให้เพื่อนๆไปทีละ 20 เฟรม 20 เฟรม 20 เฟรมนะ แล้วก็สร้าง1 keyframe 1 keyframe ไปทีละ 20 keyframe นะ ก็คือกด shift ลูกศรขวามือ 4 ที เพื่อนๆทำตามตรงนี้นะ เอาไว้ที่เฟรมแรก แล้วก็เอาเมาส์มาไว้แถบ Preview กด shift ลูกศรขวามือ 4 ที 1 2 3 4 หรือเราซูมตรงนี้มาก็ได้ ตรงเนี้ยมันก็มาที่ 20 เฟรมแล้ว ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ Preview นะ จับเลื่อนไปตรงเนี้ยนิดนึง จับเลื่อนไปมุมประมาณมุมทางซ้ายอย่างนี้นะ นี่ครับ แต่อย่าเลื่อนออกไปเยอะนะ เลื่อนออกไปมุมทางซ้ายอย่างนี้นะเลื่อนไปอย่างนี้เสร็จเนี่ยให้มันออกมานิดเดียวพอ แล้วเพื่อนๆกด shift ลูกศรขวามือไปอีก 4 ทีนะ เดี๋ยวผมจะบอกไปแบบเร็วๆแล้วกันนะ shift ลูกศรขวามือ 4 ที 1 2 3 4 แล้วก็ลากตัวข้อความของเราเนี่ยไปทางขวาอย่างนี้นะ แล้วก็ shift ลูกศรขวามือ 4 ที 1 2 3 4 ลากลงอย่างนี้ แล้วก็ไป 20 เฟรม shift ลูกศรขวามือ 4 ที 1 2 3 4 เนี่ยครับ เพื่อนๆคอยดูตรงนี้ไปด้วยนะ มันก็จะสร้างจุดให้เราเนี่ยเวลาเราลากเนี่ยก็ให้เพื่อนๆลากมาทางซ้ายนิดนึง แล้วก็ shift ลูกศรขวามืออีก 4 ที 1 2 3 4 ลากขึ้นบนนิดนึง shift ลูกศรขวามือ 4 ที 1 2 3 4 ไปทางขวา ผมก็อาจจะวนแบบเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ เพื่อนๆก็พยายามจะให้มันเป็นวงกลมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เวลาลากเนี่ยให้มันเป็นวงกลมก็ได้นะ แล้วก็ shift ลูกศรขวามืออีก 4 ที 1 2 3 4 ลากลงอย่างนี้ shift ลูกศรขวามือ 4 ที พอจุดเราได้ประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย เพื่อนๆเห็นสมควรแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆลากคุมทั้งหมดนะครับ จุดที่เรามีเนี่ย คลิกขวานะครับ เราเลือกคำนี้นะครับ Bezier เนี่ย เลือกไปนะ แล้วก็ลากคุมทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ กด Ctrl C ที่คีย์บอร์ดนะครับ กด Ctrl V วางไปเลย แล้วก็ซูมออกนะครับ ลากคุมทั้งหมดนะครับ ลากคุมทั้งหมด กด Ctrl C เอาเมาส์มาไว้ข้างหลัง แล้วกดตัวนี้เพื่อให้มันเด้งไป keyframe สุดท้าย กด Ctrl V ลากคุม กด Ctrl C เอาเมาส์ไว้ข้างหลัง กดตัวนี้ให้มันเด้ง กด Ctrl V ทำอย่างนี้ไปให้หมดนะครับ แป๊บเดียวมันก็เต็มแล้วนะ เพราะว่าเราลากคุมทั้งหมดไปเรื่อยๆ แล้วกด Ctrl C นะ เราไว้ข้างหลัง แล้วก็เด้งมาอย่างนี้ กด Ctrl V ลากคุม เส้นไว้ข้างหลัง กด Ctrl V ตอนนี้เต็มแล้ว แล้วเพื่อนๆลองเล่นดูนะว่าเป็นยังไง เนี่ยครับ มันก็จะลอยเบาๆนะ อันนี้คือลอยเบาๆแบบ 1x นะ ไปแบบเร็วๆนะ ผมจะก๊อปขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือให้เพื่อนๆทำอย่างผมเก็บไว้เลยนะ ก็คือเพื่อนๆทำตามผมได้เลยเนี่ยทำอันนี้เสร็จเนี่ยแล้วก็ก๊อปขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ผมจะเปลี่ยนชื่ออันนี้เป็น 2x นะ ให้มันเร็วขึ้นนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control เนี่ย กดตรงนี้ออกนะ Toggle Animation กดออกนะ กดโอเค กดออกก่อน 1 ที แล้วก็เอาเส้น playhead ไปไว้ที่เฟรมแรก กด reset ตรงนี้นะครับ ค่ามันก็จะกลับมาที่เดิมนะ แล้วก็กด toggle animation ไปใหม่ 1 ทีนะ เพื่อที่เราจะสร้างใหม่นะ ไออันแรกเนี่ยเราเว้นทีละ 20 เฟรมนะ อันนี้เราจะเว้นทีละ 10 เฟรม ให้เพื่อนๆทำตามผมนะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆนะ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะ ผมจะได้ไม่ต้องพูดบ่อยๆนะ ไอเรื่องการกด shift ลูกศรขวามือเนี่ย มันจะไปทีละ 5 เฟรมนะ shift ค้างแล้วลูกศรขวามือ มันก็จะไปทางขวา 5 เฟรมนะ ถ้าเพื่อนๆอยากไปที่ 10 เฟรม ก็กด shift ค้างแล้วกดลูกศรขวามือ 2 ทีนะ มันก็จะไป 10 เฟรมนะ อันนี้เข้าใจตรงกันนะ ไอ้ wiggle 2x เนี่ย ผมจะไปทีละ 10 เฟรมนะ ก็คือกด shift ลูกศรขวามือ 2 ที ผมจะบอกอย่างนี้นะ 10 เฟรม 10 เฟรมนะ ก็ให้เพื่อนๆทำเหมือนเดิมนะ กดที่ vector motion นะครับ แล้วก็เมาส์มาไว้ตรงนี้นะ กด shift ลูกศรขวามือ 2 ที ไปที่ 10 เฟรม 1 2 ลากขึ้น ถ้าเกิดตรงเนี้ยเพื่อนๆลากเยอะเนี่ย ลากไปไกลจากจุดเดิมเนี่ย มันก็จะเป็น wiggle ที่แบบลอยเร็วๆอ่ะ เราอาจจะไม่ต้องลากไปไกลมาก เพราะว่าเราเล่น keyframe ถี่ไปแล้ว ถ้าเกิด keyframe ถี่ขึ้นน่ะ มันก็เร็วเหมือนกัน อ่ะ ไปที่ 10 เฟรม ลากขึ้นไปแล้ว แล้วก็ไปที่ 10 เฟรมต่อ ทำงี้ไปเรื่อยๆ 10 เฟรม ลากลง 10 เฟรม ลากมาอย่างงี้ 10 เฟรม 10 เฟรม 10 เฟรม อ่ะ เพื่อนๆสังเกต keyframe ไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้นะ 10 เฟรมนี่ 10 เฟรม อ่ะ ได้ keyframe ประมาณนึงนะ ลากคุมทั้งหมด คลิกขวา เลือกคำนี้ กด Ctrl C Ctrl V ลากคุมทั้งหมด วาง กด Ctrl C ไปที่เฟรมสุดท้าย ลากคุม ก็คือให้เพื่อนๆทำตามผมไปเลยนะ เนี่ยทำไปให้ยันสุดเลยนะ ลองเล่นดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะลอยเร็วขึ้นนิดนึงแล้วนะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ กดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดครับ ลากขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น 3x นะครับ ผมจะทำทั้งหมด 4 แบบนะ ให้เพื่อนๆทำตามผมเลยนะ กดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ไปที่เฟรมแรก กด toggle animation ขึ้นมา 1 อัน กด reset แล้วก็อันเนี้ยจะไปทีละ 5 เฟรม 5 เฟรมก็คือกด shift ลูกศรขวามือทีเดียวนะ กด vector motion ตรงนี้นะ แล้วเปลี่ยนเป็น selection tool ด้วยนะครับ แล้วก็มาที่แถบ preview นะครับ แล้วก็กด shift ลูกศรขวามือ 1 ที 1 ที 1 ทีไปเรื่อยๆนะ ทีละ 5 เฟรม 5 เฟรมนะ ทำเหมือนเดิมนะ shift ลูกศรขวามือ 1 ที ลาก ผมเปิดตรงนี้ให้เพื่อนๆดูก็ได้ shift ลูกศรขวามือ ลาก shift ลูกศรขวามือ 5 เฟรม 5 เฟรม 5 เฟรม อ่ะพอเราได้ keyframe ประมาณนึงลากคุมทั้งหมดครับ คลิกขวาแล้วก็มาตรงนี้นะ แล้วก็ลากคุม กด Ctrl C Ctrl V ลากคุม ไปที่ keyframe หลัง Ctrl V ลากคุม ไปแบบเร็วๆนะ Wiggle 3ก็จะเร็วประมาณนี้ แล้วก็ wiggle สุดท้ายก็อาจจะเร็วมากหน่อย เพื่อนๆอาจจะไปลดจังหวะ keyframe ของเพื่อนๆเองก็ได้นะว่าเราอาจจะชอบกี่เฟรมเราก็เลื่อนไปนะ อันนี้เป็น 4x ก็อาจจะเร็วหน่อยแล้วก็ลบตรงนี้ออกเลื่อนไปเฟรมแรก กด toggle animation กด reset แล้วก็กดที่ vector motion เปลี่ยนเป็น selection tool มาจิ้มตรงนี้ แล้ว 4x อันนี้เนี่ยผมจะเลื่อนไปสัก 3 เฟรมแล้วกัน หรือเพื่อนๆอาจจะไปเลื่อนสัก 2 เฟรมหรือ 3 เฟรมอะไรตรงนี้แล้วแต่นะ ผมอาจจะเลื่อนไปสัก 3 เฟรม อันนี้มันก็จะเร็วหน่อยนะ มันก็จะลอยแบบลอยเร็วหน่อยอ่ะ ก็ทำเหมือนเดิมนะ มากดตรงนี้แล้วก็เลื่อนไป 3 เฟรม ก็คือกดแค่ลูกศรขวามืออย่างเดียวนะ ผมจะกดไป 3 เฟรม 1 2 3 1 2 3 1 2 3พอได้ประมาณหนึ่งลากคุมคลิกขวาเลือกคำนี้กด Ctrl C Ctrl V อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ผมทำของผมเองนะ ผมไม่เคยเห็นใครมาสอนทำอย่างนี้นะ ผมได้คิดของผมขึ้นมาเองนะ วิธีพวกนี้นะ 4x เป็นยังไงบ้างลองดู นี่ครับ ก็จะสั่นแบบเร็วนิดนึงนะจบนะ อันนี้คือจบแล้วการทำข้อความลอยๆ ใส่ในลูกเล่น แล้วก็มาถึงขั้นตอนการเซฟ preset ครับ เดี๋ยวผมจะไปเซฟ preset ของ transition ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาเซฟ preset ของ wiggle นะ ก็ transition ก็เป็น transition ที่ผมเคยทำสอนไปแล้วนะ ในคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 เนี่ย เพื่อนๆ น่าจะได้ดูกันมาแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ควรจะกลับไปดูคลิปที่ 1 กับคลิปที่ 2 ก่อนนะครับ ก็คือผมสอนทำ transition ไปแล้วนะ ผมสอนทำ transition ไปแล้ว อันนี้คือการเซฟเป็น preset นะ ผมแนะนำเพื่อนๆนะอย่างหนึ่งนะ ก็คือสิ่งสำคัญนะจำเป็นมากๆนะ ก็คือในข้อความอันนึงเนี่ยที่เพื่อนๆทำไปแล้วเนี่ยควรจะมีแค่ transition เข้าหรือออกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วในคลิปแรกเนี่ยที่ผมทำแยกตัวกันเนี่ยก็คือ transition in กับ transition ออกเนี่ยอย่างเงี้ย transition ออกเนี่ยผมทำแยกตัวกันไว้เนี่ยเพื่อที่จะไว้ทำ preset นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ทำไปแล้วแล้วทำเข้ากับออกในตัวเดียวเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะให้เพื่อนๆเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ว่าจะ transition นั้นอ่ะจะเป็น in หรือ out นะเพราะว่าเวลาเซฟเป็น preset เนี่ยต้องแยกกันนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่แยกเนี่ยแล้วเพื่อนๆจะไปใช้กับคำใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องของระยะเวลาที่เพื่อนๆเซฟเป็น keyframe ลงไปนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยทำแค่หัวอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไปเริ่ม keyframe แค่หัวอย่างเดียว มันไม่จำกัดกับเวลานะแต่สมมุติเนี่ยสมมติตรงนี้นะสมมุติตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆมี keyframe ด้านหน้าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลองก๊อปมั่วๆวาง สมมุติเนี่ยเพื่อนๆมี keyframe อย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วก้อนนี้เนี่ยมันจำกัดเวลาเท่านี้ แต่ถ้าเกิดข้อความอื่นของเพื่อนๆเนี่ยเป็นข้อความที่ยาวกว่าข้อความอันนี้เนี่ยแล้วเพื่อนๆจะเซฟ preset เนี้ยไปใช้ใหม่เนี่ยมันก็จะคุมเวลาอยู่แค่นี้นะอ่ะอันนี้คือผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะการทำ preset เราควรทำแยก transition หัวหรือท้ายต่างหากจากกันนะ อันนี้คือข้อสำคัญนะการเซฟ preset นะครับคือถ้าเกิดมันมีเรื่องของ keyframe เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆต้องแยกระหว่าง transition หัวกับ transition ท้ายนะก็คือ transition เข้ากับออกนะอย่างของผมเนี่ยผมทำไว้แล้วนะให้เพื่อนๆสังเกตตรงวงเล็บของผมนะผมจะเขียนว่า in นะอย่างเงี้ย in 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 อ่ะ out out ในวงเล็บนี่คือบ่งบอกว่าเป็น transition ออกนะ อย่างเงี้ยออก อย่างเงี้ยคือ transition เข้าคือไว้หัวของข้อความ อันนี้ไว้ท้ายข้อความ ไว้ท้ายข้อความ อ่ะ อันเนี้ย transition เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก อย่างนี้นะ อันนี้เคลียร์นะเพื่อนๆ ชัดเจนนะ ผมย้ำแล้วนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องเช็คตรงนี้ให้ดีนะว่าเป็นเข้าหรือออก แล้วในตัวหนึ่งเนี่ยต้องแยก transition ออกจากกันนะ อันนี้สำคัญนะครับ ก็ที่ต้องคำนึงในการทำ preset ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ เกี่ยวกับการทำเข้าหรือออกนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มาเริ่มเซฟเป็น preset แล้วกัน เนี่ย preset ที่ผมเคยสอนเพื่อนๆไปเนี่ยมีทั้งหมดประมาณนี้นะ ผมก็ได้ทำไว้ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะนั่งเซฟให้หมดเลย แต่เดี๋ยวผมจะมาเซฟให้เพื่อนๆดูสัก 2-3 แบบแล้วกัน แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแบบเร็วๆเลย แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะว่าใส่ยังไงนะ ก็ขั้นตอนการเซฟ preset นะครับ กดที่ตัว transition ที่เราทำเนี่ย ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งชื่อของมันตามผมก็ได้นะ หรือเพื่อนๆจะตั้งชื่อยังไง ก็ควรจะเป็นชื่อของ transition นั้นนั่นแหละ เราจะได้จำได้ง่ายนะ แล้วเวลาใช้งานเนี่ยมันจะได้หยิบมาใช้งานได้ง่ายนะ ผมก็ได้ตั้งชื่อไว้ทั้งหมดแล้วนะ ก็คือเป็นชื่อของ transition เนี่ยแหละ ผมก็จะก๊อปชื่อมันไปเลยดีกว่า ผมก็จะก๊อปชื่อของ transition นี้ไว้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัวของเราเนี่ยที่มี transition แล้วนะ มาที่ effect control นะครับ แล้วก็มาที่ transition ที่เราทำเนี่ย ก็คือไอ้ transform เนี่ยแหละที่เราทำนะ กดคลิกขวานะครับที่ transform นะครับ แล้วเลือกคำว่า save preset นะครับ อ่ะ ตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า name นะ ก็ให้เพื่อนๆตั้งชื่อไปอย่างชื่อ transition เนี่ย แล้วก็ควรจะวงเล็บบอกไว้ด้วยว่าเป็น transition เข้าหรือออกนะ อันนี้สำคัญนะ เวลาหยิบใช้เราจะได้รู้นะสำคัญนะ name ผมก็ตั้งชื่อตามชื่อที่ผมตั้งขึ้นมานะ แล้วก็คำว่า in เนี่ยเป็น transition เข้า แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะที่ต้องทำนะ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ anchor to in point transition ของเราเนี่ยเป็น transition เข้า ให้เพื่อนๆเลือกคำว่า in point ตรงนี้นะ อันนี้ตามความเข้าใจของผมนะ แล้วก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละคำว่า transition in transition เข้า ให้เพื่อนๆเลือก in นะ แล้วเดี๋ยว transition out เนี่ยหรือ transition ออกเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกคำว่า out นะ แต่อันเนี้ย in เนี่ยเพื่อนๆควรตั้งว่า in แล้วก็เลือกคำว่า in แล้วกดโอเคนะครับ กดโอเคไปก่อน อ่ะพอเรากดโอเคไปแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆมาที่แท็บ Effect นะครับ แล้วมาตรงคำว่า preset นะ มันก็จะเด้งมาตรงนี้แล้วนะ zoom out in นี่นะ ที่เราทำไว้เมื่อกี้นี่ มาอยู่นี่แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะเซฟให้ดูอีกสัก 2-3 อันนะ อ้าว in ผมเซฟไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาลองเซฟ out ให้ดูนะ อ่ะ อันนี้ out นะ zoom in แต่เป็น out นะ ผมก็ก๊อปชื่อมาไว้ก่อน แล้วก็ให้เพื่อนมาที่ Effect Control นะครับ มาที่ Transform Transition ของเราเนี่ย คลิกขวานะครับ แล้วก็ Save Preset แล้วก็พิมพ์ชื่อมันลงไปนะ ชื่อ Transition ของเราเนี่ย อันนี้เป็น Transition ออกนะ ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับ Anchor to Out Point กดไปเลยนะสำคัญนะ กดโอเคปุ๊บ มันก็จะเด้งมาตรงนี้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมมีอีกอันหนึ่งที่ผมจะบอกเพื่อนๆ สมมุติเนี่ย transition เนี้ย transition เนี้ยผมก็สอนไปในคลิปที่ 2 นะ แต่ในคลิปนั้นผมไม่ได้สอนให้เพื่อนๆใส่ directional blur นะ อันนี้ผมก็ใส่เพิ่มเข้ามานะ directional blur คือถ้าเกิด transition เนี้ยมันมี 2 ตัว effect นี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถกดที่ตัวแรกเนี่ยแล้วกด control ค้างนะครับ แล้วก็กดที่อีกตัวหนึ่งได้เลยนะ ให้ขึ้น 2 แถบอย่างนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็กดคลิกขวานะครับ save preset เหมือนเดิมนะ มันเป็น transition in อันนี้มันชื่อ transition ว่า flip in Flip เข้าให้เพื่อนๆเลือก in ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ อันนี้ก็คือ anchor to in point เหมือนเดิม transition เข้าเลือก in transition ออกเลือก out นะ อันนี้สำคัญมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ ที่ยังไม่เคยมีใครบอกเหมือนกันนะ ผมก็งมของผมเองนะ กดโอเคไปเลย มันก็เด้งมาตรงนี้แล้วนะ นี่ flip in แล้วก็ มีอะไรอีกไหมที่สำคัญ อันอื่นก็เซฟเหมือนกันนะ มันข้อสำคัญมันอะแค่ in กับ out เองนะ แล้วก็อย่างที่เป็น wiggle เดี๋ยวผมหา wiggle กันที่ผมทำเมื่อกี้อย่างที่ผมทำให้มันลอยๆเมื่อกี้นี้นะ ก็ถ้าเกิดจะทำอันนี้เนี่ย เราจะใช้คำว่า in นะครับ in point นะ เพราะว่าเราต้องการให้ keyframe มันเริ่มจากด้านหน้านะ เราจะใช้คำว่า in นะ เดี๋ยวผมจะเซฟให้เพื่อนๆดูนะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ keyframe ที่เราทำเนี่ยในแถวนี้นะเนี่ย Vector Motion เราทำ keyframe ตรงนี้นะ ก็ให้เพื่อนคลิกขวา Vector Motion Save Preset นะครับ แล้วผมจะพิมพ์ไปว่า wiggle นะ wiggle 1x แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือกใน in point นะ เราจะเลือกคำว่า in point เพราะว่าเราจะให้ keyframe มันเริ่มจากหัวคลิป อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ที่ให้ทำไปเนี่ย ไอ้ก้อนเนี้ยมัน 10 วิ มันก็จะเริ่มจาก 1 ทีแรกเนี่ยไปยัน 10 วินะ ถ้าเกิดข้อความเพื่อนๆสมมุตินะ สมมุติเพื่อนๆข้อความนั้นน่ะยาว 15 วิ keyframe มันก็จะสุดแค่เท่าที่เราทำนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการยาวกว่านั้นเนี่ย เพื่อนๆก็ก๊อป keyframe อย่างเงี้ย พอเพื่อนๆวางเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถก๊อป keyframe ทำเหมือนเดิมเนี่ย กด Ctrl C แล้วก็ไปวาง keyframe ได้เหมือนเดิมนะ อันนี้มันก็คือแค่ preset เฉยๆ เพื่อนๆสามารถตกแต่งแก้ไขได้หมด ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ speed ภาพแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะเซฟ transition ที่เหลือทั้งหมดไว้นะ เพราะว่าผมไม่ได้เซฟมาก่อนนะ ผมก็ตั้งใจจะมาเซฟในคลิปนี้นี่แหละ เดี๋ยวผมเซฟไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะ speed ภาพไปแล้วกันนะ ตอนนี้ผมได้เซฟมาทั้งหมดแล้วใน transition ที่ผมทำแล้วก็ wiggle ทั้งหมดนะ แล้วเดี๋ยวผมจะแยก transition ออกในแต่ละรูปแบบนะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆไปเลยแล้วกันนะ ในคลิปนี้ก็บอกไปให้หมดแล้วกัน บอกอย่างละเอียดเลย มาตรง preset นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกคำว่า new preset bin นะครับ มันก็จะขึ้นมาอันนึงนะ ให้เพื่อนๆตั้งซองหรือตั้งโฟลเดอร์เนี่ยขึ้นมาใหม่เป็นโฟลเดอร์ใหญ่เลยนะ ผมก็จะเขียนว่า text transition แล้วกันนะ text transition enter ไปเลยนะ text transition เสร็จแล้วก็คลิกขวาที่มันอีกทีหนึ่งนะ คลิกขวาที่โฟลเดอร์ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ new preset bin อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ให้เปิดเข้าไปดูข้างในนะ มันก็มีซ่อนอยู่มาแล้ว แล้วเราก็ rename มันก็คือผมจะตั้งมันว่า in นะ in เพื่อที่จะแยก transition เข้ากับออกแยกกันนะ แล้วก็ new preset bin อีกอันนึง ผมจะตั้งว่า out นะ แล้วก็ตั้งอีกอันนึงนะ สร้างขึ้นมาอีกอันนึง ก็คือผมจะตั้งว่า wiggle 3 ซองนะ 3 โฟลเดอร์นี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนลาก in มาใส่ใน in นะ ลากอย่างนี้เลยนะ ผมก็จะลาก in มาใส่ใน in ทั้งหมด transition เข้าอาจจะเยอะหน่อยนะ เพราะว่า transition เข้าเนี่ยอาจจะต้องมีรูปแบบหลายรูปแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้นะ แต่ transition ออกเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่แบบหรอกนะ ผมว่า in หมดแล้ว แล้วก็มี out อยู่นิดหน่อยก็ลาก out มาใส่ในโฟลเดอร์ out นะ out แล้วก็ wiggle ก็มาใส่ใน wiggle เรียบร้อย เปิดมันออกมา เปิดมันออกมา นี่ สวยงาม 3 โฟลเดอร์ 3 รูปแบบที่เราทำ โอ้โห อย่างสวยงาม แล้วก็มาถึงวิธีการใช้งานนะ ก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัวนี้พิมพ์ข้อความเราไปปกติเลย ผมก็พิมพ์อะไรดีอะ ไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็สวัสดีแล้วกันนะ ตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือควรจะกดให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ อย่างที่ผมเคยเน้นย้ำไปแล้วนะ ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาเลื่อนเนี่ย ให้มาเลื่อนตรง motion ของวิดีโอตรงนี้นะ เลื่อนแกนตรงนี้นะ เลื่อนอย่างนี้นะ นี่ เลื่อนตรงนี้นะ แค่นี้เองนะ เราอย่าไปยุ่งกับส่วนอื่นนะ แล้วเราก็พับไปก็ได้อย่างนี้ ผมลืมบอกให้เพื่อนๆกดตรงนี้เลยนะ Center Align Text กดก่อนนะ แล้วค่อยมากดตรงนี้อีกทีนึง แค่นี้ อันนี้ก็น่าจะสำคัญเหมือนกันนะ Center Align Text เพราะว่าเราอยากจะให้ข้อความมันเด้งออกจากตรงกลางนะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆสร้างข้อความเป็นต้นแบบไว้สักอันนึง อย่างเช่นเนี่ย ข้อความเนี้ยเรามีรูปแบบที่เราจัดการเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เพื่อนๆสร้างมาเป็นต้นแบบไว้อันนึง ให้ตำแหน่งของเราที่เราพอใจแล้วเนี่ย ผมอาจจะเลื่อนไว้ตำแหน่งตรงนี้นะ ก็เป็นอาจจะเป็นตำแหน่งที่เราพอใจแล้ว ก็ให้เพื่อนๆสร้างไว้งี้นะครับ แล้วเวลาเราจะใช้เนี่ย ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดเนี่ย Alt Alternate อ่ะ กดค้างนะ แล้วก็ลากมาอย่างนี้ ลากมาวางนะ ในคำที่เพื่อนๆจะใช้นะ อย่างเพื่อนๆจะตัดไป เอาอยากจะขึ้นคำเซลตรงนี้ขึ้นมา ก็พิมพ์ไปเปลี่ยนคำ ให้เก็บข้อความต้นแบบไว้อันหนึ่งก็ได้นะ อย่างนี้นะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่นะ หรืออาจจะต้องมานั่งจัดตำแหน่งใหม่อะไรใหม่นะ ก็ทางที่ดีเนี่ย ในโปรเจกต์งานของเพื่อนๆเนี่ย อาจจะมีข้อความต้นแบบวางไว้อย่างนี้อันนึง แล้วเราก็เวลาจะใช้เราก็กดปุ่ม Alt อย่างที่ผมบอกเนี่ย ลากมาวาง กดค้างนะ กดปุ่ม Alt ค้าง ลากมาวาง ลากมาวาง จะใช้ก็ลากมาวาง ลากมาวางอย่างนี้นะ แล้วอย่างที่ผมบอกก็เปลี่ยนคำไป เราอยากจะพิมพ์อะไรเดียไม่รู้จะพิมพ์อะไรอีก บอกชื่อไปเลยแล้วกัน ผมชื่อลงก็อาจจะขึ้นข้อความประมาณนี้ เปลี่ยนข้อความอะไรไปว่ากันไปนะ ข้อความเดี๋ยวผมพิมพ์แบบเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยแล้วกัน อ้าวสัก 4 ข้อความแล้วกันนะ สมมุตินะ อันนี้สมมุติเฉยๆนะ สมมุติเวลาใช้งาน transition ที่เราเซฟเป็น preset มาแล้วเนี่ย ข้อความเราพิมพ์เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆอยากใช้อันไหนดีอะเดี๋ยวผมเลือกมาให้แล้วกัน flip in แล้วกันอ่ะ flip ก็คือหมุน ก็ลากมาใส่เลยนะ ลากมาใส่เลยอย่างนี้เลยนะ ใส่ปุ๊บ ลองเล่นดูเลย นี่ สวยงาม อ้าว อันนี้ transition เข้า อ้าว แล้วเราอยากให้มันออกแบบไหน เราก็เลือกไป เราอยากจะให้มัน zoom out ออก เราก็ลาก zoom out out มาใส่นะ นี่ครับ เดี๋ยวผมล่นอันนี้ออกไปให้มันใกล้ๆหน่อย มันจะได้เล่นแบบเร็วๆหน่อยนะ flip เข้ามาอย่างนี้ แล้วเราอยากให้มัน zoom out ออก ก็ลาก zoom out out มาใส่นะ เพื่อนๆ อย่างนี้เลยนะ ลากมาใส่ซ้อนกันไปเลยนะ ไม่เป็นไรนะ ลองเล่นดู นี่ครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากใส่ให้ลูกเล่นให้มันดูลอยๆด้วย เราก็ลากมาใส่ไปเลยนะ ใส่ทับไปเลย เราอยากให้ความเร็วขนาดไหนอ่ะ เมื่อกี้เราทำไว้ 4 รูปแบบอ่ะ ผมอยากเอาสัก 2x ก็ลาก 2x มาใส่เลย ลากงี้เลยนะ ลองเล่นดูใหม่ นี่ครับ อ๋อง่ายได้สุดยอดมากๆคำนี้ลองดูมั่งเราอยากให้มันสไลด์มาจากทางซ้ายมือนะเราก็ดู left ซ้าย slide left bounce in นะลองลากมาดูลากมาใส่อย่างนี้เลยนะลองเล่นดูนะครับ นี่ มันสไลด์มาจากข้างซ้ายแล้วเราอยากให้มันออกไปทางขวานะสไลด์ออกไปทางขวาขวาก็คือ slide right นะอันนี้นะ slide right out นี่ครับ เข้าทางซ้ายนี่เด้งอย่างนี้ เด้งออกทางขวาแล้วก็อาจจะใส่ wiggle ให้มัน 3x ไปเลยอันนี้ลองดูนี่ครับ โอ้ อ้าวคำนี้อีกคำหนึ่งลองดูเราจะใส่อะไรดีอ่ะเอาเป็นซูมแล้วกัน zoom out zoom out in ลอง zoom out in zoom out in แล้วเดี๋ยวผมล่นมาหน่อยนึงแล้วก็เด้งออกใส่ out out เป็นอะไรเดีย out เป็น zoom out แล้วกันอ่ะแล้วก็ใส่เป็น wiggle 4x ไปเลยลองดู นี่ โอ้ แล้วถ้าเกิดมันมาต่อกันอย่างนี้นะเพื่อนๆลองต่อกันนะแล้วเพื่อนๆลองใส่ transition ที่มันซูมลงไปเนี่ยแล้วก็อีกคำหนึ่งก็ซูมขึ้นหรืออะไรเงี้ยเพื่อนๆลองวางแล้วลองต่อคำกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะอันนี้มันซูมออกไปใช่ไหมแล้วเดี๋ยวอีกคำหนึ่งก็จะเป็นซูมเข้าก็คือ zoom out in นะเดี๋ยวผมจะใส่ zoom out in เข้าไปอย่างนี้นะแล้วเพื่อนๆลองเล่นดูอย่างนี้นะ นี่ มันก็จะเป็นไอ้คำหลังคำนี้มันก็จะเด้งออกแล้วก็จะมีคำใหม่เด้งเข้ามาอย่างนี้นะ หรือเพื่อนๆลองวางอย่างนี้ให้มันเหลื่อมกันนิดนึงนะลองดูนะไม่รู้จะเป็นยังไงอย่างนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ฟึบฟึบ หรืออาจจะวางข้างบนลองดู นี่อย่างนี้ก็ได้ให้มันเหลื่อมกันนะให้มันมีความเหลื่อมกันมันก็จะดูเหมือนต่อกันอย่างนี้ ไปลองเล่นดูได้นะตรงนี้นี่ แล้วก็ออกคำออกเป็นอะไรดีออกเป็น slide down แล้วกัน slide down ลองดูฟึบนี่ลงล่าง นี่อย่างนี้อ้าวอันนี้เราไม่ได้ใส่ wiggle ใส่ 4x ไปเลย นี่มันน่าดู นี่ต่อไปการทำข้อความของเพื่อนๆเนี่ยน่าจะค่อนข้างสนุกขึ้นมาอีกมากเลยนะผมบอกไว้เลยนะว่าการทำข้อความเนี่ยมันจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะบอกหมดเปลือกบอกทุกอย่างในคลิปนี้นะ สุดยอดมาก สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนทุกอย่างที่เพื่อนๆน่าจะต้องรู้นะผมก็ได้บอกไปทั้งหมดแล้วนะแล้วก็ในคลิปต่อไปนะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆคอยติดตามนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรนะแต่ผมบอกไว้เลยว่า ทีเด็ดแน่นอนนะก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะก็อยากจะให้เพื่อนๆมีข้อความสวยงามสวยงามเนี่ยไปไว้ใช้กันในคลิปของเพื่อนๆนะคือถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปพึ่งพวกเทมเพลตหรืออะไรที่มาจาก After Effects นะแล้วก็ทำแบบนี้ไปเลยไม่หนักเครื่องด้วยนะผมก็พยายามหาวิธีต่างๆมาสอนมาบอกมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะก็อยากจะให้เพื่อนๆมีข้อความสวยงามสวยงามอย่างนี้ไว้ใช้ในคลิปของเราเองนะก็จริงๆทำไม่ได้ยากเลยนะครับแต่ละอย่างแต่มันค่อนข้างมีขั้นตอนเยอะมากๆนะก็ถ้าเกิดเราเข้าใจมันเนี่ยหลายๆอย่างมันก็สามารถปรับใช้กันได้หมดนะก็ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ยหรือทำตรงไหนไม่ได้ติดขัดอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรืออยากให้สอนอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยได้เหมือนกันนะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปนี้นะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมค่อนข้างตั้งใจทำมากๆจริงๆนะผมพยายามบอกอย่างละเอียดทุกอย่างแล้วนะก็ฝากกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ